สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาสอนวาดรูป แบบไม่ให้ทับเส้นกันทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็ กดกดตรงนี้นะคะ กดนี่ตรงนี้อ่ะเชียอะไรเนี่ย กดตรงนี้นะกดตรงนี้ อ่าพอกดเสร็จแล้วเราก็ทำการ กดไอ้ตัวนี้นะคะกดรวมเข้าด้วยกัน พอกดเสร็จแล้วเราก็เริ่มจากการทำการบวกไปอีกอันนะคะแล้วก็กดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เราเริ่มวาดรูปกันเลยนะคะ พอเราลงสีแล้วมันก็จะไม่ทับเส้นด้วย นะแล้วก็ลืมบอกเลยนะคะตอนนี้จะมา สอนลงสีตัวด้วย อ่า ลงยังไงไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยว ขอวาดโครงหน้าแบบไม่ค่อยสวยนะโครงหน้า โครงหน้าเราก็ไม่ได้ตั้งใจวาดด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่า วาดยากจัด แต่รู้สึกว่าโครงตัวนี้จะวาดยากกว่านะเนี่ยโอ้ my god my god วาดยากมาก วาดยากกว่าที่ฉันคิดโอ้ my god oh my god เอ่อ เราจะวาดไม่ค่อยสวยแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าเราเรา เราทำการบ้านจนเราง่วงแล้วเราก็เลยแบบเสียงก็อาจจะเพี้ยนๆนะ อืม เดี๋ยว ตรงนี้ขอทุบลบทิ้งก่อน โอเค เดี๋ยว อืม อันนี้คือแบบ พื้นที่ไม่พอนะ เราก็เลยแบบให้เราไว้ติดกับตรงนี้เลยเพราะเราแบบ อืมใช่เราวาดแบบนั้นประมาณนั้น นั่นแหละ ต้นฉบับเรามาจากพี่คนนึงนะ นี่นะครับไม่ได้ประมาณนี้อะไรมั้ง เดี๋ยววาดใหม่ก่อน วาดไม่ค่อยสวยนะ แล้วเดี๋ยว เราค่อยวาดแบบนั้นดีกว่า เดี๋ยวเราทำการวาดจากโครงก่อนเลยดีกว่า ขอจากเริ่มจากโครงก่อนนะ ก็ขอเริ่มจากโครงหน้าก่อน ประมาณนั้นนะ ได้ไหมมั้ง โอเคได้ละ ไม่ค่อยจะงานเละนะ ความจริงก็เละมั่งเลย โอเคนะคะอุ้ยตอนนี้อัดไปได้หลายนาทีแล้วนะ มันอัดไปได้ประมาณนั้นแล้วฮะ คือเราไลฟ์ไม่ได้นะตอนเนี้ย ตาม สำหรับใครที่แบบ ชอบวาดประมาณนั้นนะ ก็วาดตามผมได้นะแต่ผมจะวาดแบบนี้มากกว่านะ อืมแบบปกติเลย ค่ะ ไม่ได้อย่างนี้มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะ วาดตาม เส้นที่เราวาดนะถ้าเกิดมันเบี้ยวตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ไม่ได้ตั้งใจวาดเลยอะไรเนี่ย ก็ อุ้ยวาดยากจริงเว้ย วาดยากมากเลย โอ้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  my god โอ้ my god โอ้ my god วาด วาดสิ เละ เละเละอันนี้เละมาเลย อันนี้พยายามจัดให้ได้มากที่สุดนะ ก็ถ้าเกิดวาดไม่สวยตรงไหนบอกได้นะคอมเมนต์บอกได้เลย เกิดวาดเละตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจวาดด้วยซ้ำเลย นะครับ ทุกคนอาจจะไม่ถามนะว่าทำไมเราวาดแต่ทรงผมแบบนี้นะ เพราะทรงผมแบบนี้คือเราถนัดแต่เว้ย เราถนัดกับการวาดทรงผมแบบนี้แล้ว เราก็เลยทำแบบนี้นะ อ่าพอเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยว ยังไม่เสร็จนะคะเมื่อกี้เรา เราหยอกเล่นเรายังวันไม่เสร็จเลย โอเคเสร็จแล้วเราก็ ลบตรงนี้แล้วก็กดอย่างนี้แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างอย่างนี้โอเค แล้วก็ แป๊บนึง โอเค กดทำแบบนี้เราก็กดทำแบบนี้ แล้วก็ เราแป๊บนึงนะคะ ขอตัวหารูปแป๊บนึง คือมันเป็นรูปทั้งหมดที่เราวาดเอาไว้ ใช่แล้วคือคำว่าเราวาดไม่สวยเราวาดแบบ งานเละงานงานมันเละเอองานเละมากเลย จะบอกไว้ให้นะ โอเคเรารู้ละโอเค แป๊บนึง ลบทิ้งก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค ไอ้รูปอะไรพวกนี้เราจะเก็บกักเก็บเอาไว้เต็มหมดเลยนะ ใช่แล้วเพราะปกติอยู่แล้วเราจะเก็บเอาไว้แบบ เยอะโคตรอะเอาไป ที่พูดเยอะเพราะว่า เรากลัวไม่มีคนคุยด้วยนะ เราเหงาไงเราเป็นคนขี้เหงาใช่ไหม อ่า มันจะเป็นสีเก็บเอาไว้ก่อน นี่ แล้วก็พอระบายสีแล้วมันก็จะไม่ทับเส้นแล้วนะ เดี๋ยวเก็บสีมาให้หมดก่อน โอเคแล้วก็ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เราเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตรงนี้กันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพูดเยอะนะ ตอนนี้ก็คือลงสีก่อนเลย อืม อันนี้ไม่ได้ว่าหรืออะไรเลยนะอันนี้ทำตามสไตล์เลย อันนี้ใครจะทำก็ทำตามสไตล์เลยนะใช่แล้วพอเราขี้เกียจทำ ไอ้เชี่ยตัวเชี่ยอะไรกัดหรือคลิปนี้อาจจะไม่คำหยาบนะ ใช่แล้วเวลาผมโดนตัวอะไรกัดผมจะพูดคำหยาบออกมาเลย ก็คือแบบปกติของผมอยู่แล้วนะ โอเคได้ละ นี่จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ได้ออกมาประมาณนี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะหรือเปล่า ไม่ใช่ประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาวาดเส้นผมของ เจ้าราชาแก้วนะ ราชาแก้วน้ำหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ราชาแก้วน้ำนะ เป็นราชาแก้ว แก้วเทพธิดา <laughs> หยอกหยอกหยอกเป็น ราชาพุดดิ้งกับเป็นราชาแก้วผมขาวนะ ใช่แล้วตอนนี้ <laughs> แม่งเมื่อกี้หยอกเล่น อืม ตอนนี้ทุกคนคิดว่าตอนนี้ลงคลิปดีไหม ว่าเจอ ฟากเกิน ตอนนี้นะคะทุกคนขอตัวลงสีก่อน เวลาลง ลงเส้นผมใหม่ก่อน ฉบับ ราชาผมขาวนะตอนนี้ ตอนนี้ขอตัวลงสีก่อนนะ พอเวลาลงสีเสร็จ ตอนนี้เต้าคนดูทั้งหลายก็รอไปก่อนนะ เราจะตัวเสร็จ แล้วก็ลงสีเสร็จให้เรียบร้อย แฮะลงมั่วๆมั่วๆก่อนนะตอนแรกอะตอนแรกคือเราจะลงมั่วๆไง แล้วก็บอกว่าเขาลงแบบไม่ให้ทับเส้นได้ไงนะตอนแรกอะ แล้วเราก็ในที่สุดเราก็รู้ว่าเขาทำยังไงเดี๋ยวๆตอนแรกเราใส่ชุดสีเทา โอเคเราไม่ได้ใส่ชุดสีแดงหรอกนะตอนแรกอะ ตอนแรกเราใส่ชุดสีเทา แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีอะไรวะ แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นสี สี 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 สีแดงนะ ได้ละ เสร็จละ เสร็จนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะกับ ตัวละครของเราหรือเปล่าเอาเชี่ยชิบหายละ ยังไม่ได้ลงสีตรงนี้แป๊บนึง ชิบหายละ เอารู้ตัวอีกทีไอ้เชี่ยยังไม่ได้ลงสี เสร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบาย